สนับสนุนโดย ร่วมสนับสนุนคนไทยห่างไกลคอเลสเตอรอลโดย Hearty เบนิคอล โตโยต้าอนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา ใหม่ วีไวท์สูตรใสขาวแห้งทันทีไร้คราบ Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย ตอบแทนความรักของเขาด้วยซีซ่า กระดาษไอเดียกรีนเพื่องานดีๆและสิ่งแวดล้อมดีๆ
ทีนี้ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง ถ้าจะบอกว่าเราเป็นประชากรทั่ว ๆ ไป บางทีมันท้อนะคะทั้งสองท่าน
อืม
ว่านวมเองเนี่ยยังนั่ง เอ๊ะ เราจะต้องไปพูดให้ใครเขาฟังว่าเราจะต้องมีมุมมองมีจิตใจที่เป็นบวกยังไง
อืม
เอ้ยแล้วเขาจะเชื่อเราเหรอ
อืม
ฉันก็แค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อืม
เราจะทำยังไง
จริงๆเนี่ยนะคะเขาอยากจะบอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนตัวเล็กๆทุกคนมีความยิ่งใหญ่ในตัวเอง
ค่ะ
นึกถึงอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าโค้ชเนี่ยมีหินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วโค้ชก็โยนลงไปในน้ำปุ้ง น้ำก็จะกระเพื่อมเป็นวงใช่ไหมบึ้ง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 นะคะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ ความดีหรือความไม่ดีที่เราทำนะคะ มันจะกระทบออกไปในวงกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าละเลยกับการทำดีแม้เพียงเล็กน้อยนะคนหนึ่งคนมีพลังมหาศาล
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดแบบนี้หมด ทุกคนอยู่นิ่ง ฉันไม่ได้มีอิทธิพลหรอก
อือฮึ
ฉันก็ทำไปก็เท่านั้นแหละ ฉันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร ทุกคนหยุดหมดเลย นิ่งหมดเลย
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความนิ่ง ประเทศชาติก็ไม่พัฒนา แต่ถ้าทุกคน เฮ้ย ฉันทำเท่าที่ฉันทำได้ดีที่สุดเลย ให้พวกเราช่วยกัน คุณนายทำคุณนายให้ดีที่สุด คุณแหม่มทำคุณแหม่มให้ดีที่สุด ขอทำโค้ชดีที่สุด ให้พวกเราทุกคนทำของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเราไปเชิญชวนเพื่อนๆคนอื่นน่ะ คนที่เรารู้จักเอาแค่แวดวงที่เรารู้จักรอบตัวเรานี่ก็ได้
พลังมันก็จะมากขึ้น
อุ้ยมหาศาลนะคะ มหาศาลนะคะ อย่าดูถูกพลังมดนะคะ นี่แหละโค้ชถึงแบบอยากจะปลุกคนไทย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ
เหมาะสมที่สุด
เหมาะสมที่สุดเลยค่ะ หยุดนอนเฉยๆได้แล้ว หยุดใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ลุกขึ้นมาเถอะค่ะ ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์และมีพลัง เอาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเราเนี่ยออกมาเป็นพลังให้กับผู้อื่น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก
ฮึบ
นะ
<laughs> และในมุมมองของคุณดนัยล่ะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับคือผมมีความรู้สึกว่าความดีเนี่ยยิ่งทำยิ่งพูดก็ยิ่งมีพลังนะฮะทีนี้คนไทยส่วนหนึ่งเนี่ยมีความเข้าใจผิดว่าคุณธรรมเนี่ยก็คือเธอทำสิคุณทำคุณธรรมไม่ใช่เราทำ
อืม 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 อ๋อคุณน่าทำใช่ไหม
คุณธรรม
อ๋อคุณน่าทำ
โอ
คุณธรรมก็คือ
คุณน่า
้
คุณธรรม
ทำไม่ใช่ฉันน่าทำคุณน่าทำ
คือรู้เรารู้ <laughs> จะบอกว่าความดีเนี่ยความดีถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำครับ
ต้องฉันนะทำด้วย ฉันต้องทำด้วย ค่ะ
อืม
ความดีต้องเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วเราอย่าดูถูกอย่าดูถูกศักยภาพการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราเป็นอันขาด่
อืม ใช
เรานี่แหละคือเจ้าของประเทศนะฮะแล้วเราเราอย่าไปรอว่า ต้องรัฐบาลต้องเป็นพรรคนี้นะฮะ
อืม
อ่า ตรงนี้คนนั้นคนนี้ต้องทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ฮะ
อืม
ก็อย่างที่มหาตมะคานธีท่านพูดเอาไว้นะครับ Be the change you want to see in the world
ใช่ประทับใจมากอันนี้
อยากจะให้โลกเปลี่ยนเป็นแบบไหนเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเองก่อนแล้วเราเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจ
เปลี่ยนก่อน
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ ผมทำโครงการอะไรเนี่ยหลาย ๆอย่างเนี่ยพลังเข้ามาเยอะแยะเลย
อืม อืม
ไม่หยุดตอนนี้ฮะต้องต้องหาหา โอ ที ให้กับให้กับการทำความดีเลยนะครับ
เออ
เราต้องเพิ่มโอที
รับรับจ็อบรับจ็อบ
นะคะต้องรับจ็อบให้ให้มาก
เออ ใช่
ครับครับ
ขึ้น ทีนี้เราจะทำยังไงให้ให้ประชาชนชาวไทยกลับมามีชีวิตชีวาทำให้ประเทศไทยของเรากลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มอย่างเดิม
อืม อืม หลักการจำง่ายๆเลยค่ะ คิดบวก พูดบวก ทำบวกนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ฝึกและจำตัวเองได้ง่ายเนาะ คิดบวก พูดบวก
พูดบวก
ทำบวกอ่า
ทำบวก <laughs> เขาจะมีค่ะค่ะเขาจะมีเทคนิคค่ะจำได้
นะคะ นะการใช่เทคนิคนะคะนี่จำได้นะคิดบวกพูดบวก ทำบวกอ่า
ทำบวก
นะคะ นะคะ
ค่ะ
เอาง่ายๆก่อน ฝึกตัวเองใหม่นะคะ ยิ้มเยอะๆ ยืดอกมั่นใจ ทำอะไรกระฉับกระเฉงรวดเร็วเข้าไว้ ต่อให้เศร้าเนี่ยนะ
อือฮึ
เวลาที่คนเศร้าเนี่ย ภาษากายมันจะหดหู่ลงมาอย่างนี้ ถ้าเราหดหู่แบบนี้ พลังงานไม่เกิดนะคะ เพราะเนี่ย ฟึบ ยืดอกมั่นใจ
อือฮึ
นะคะทำอะไรกระฉับกระเฉงยิ้มไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะเศร้า <laughs> ยิ้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปกระตุ้นสมองนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไปกระตุ้นสารในสมองเนี่ยออกมาแล้วเรามีความสุขจะกระฉับกระเฉงมากขึ้นชีวิตก็จะมีพลัง
อือฮึ ค่ะ
นะ แล้วก็การลงมือทำ อย่างที่คุณทนายบอกค่ะ ทำหน้าที่ของเราในปัจจุบันให้ดีที่สุด เนี่ย สามอย่างเนี้ย ถ้าทำได้ โอ้โห ชีวิตมีพลังมหาศาล นะ
ทันทีเลยค่ะชาติเราจะเป็นดอกไม้
ทันที
น่าอยากจะขอเชิญให้เป็นประธานชมรมชมกันเองนะครับ
บานทันที
<laughs> คุณหนุ่มแม่เป็นรองประธาน ผมเป็นสมาชิกนะดีไหมฮะชมรมชมกันเองนะฮะ
<laughs> จริงๆคุณดนัยเองก็มีเทคนิคในการที่จะสร้างให้พวกเรากลับมามีความสุขเหมือนเดิม
อืม
ประเทศไทยจะกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มอย่างเดิม
อืม
ครับ
ถ้าทุกคนรู้จักดีท็อกซ์หัวใจตัวเอง
หัวใจ
อืม
ใช่เลยครับ
เชิญค่ะ
ก็วิธีการดีท็อกซ์หัวใจก็คือทำอย่างไรที่เราจะสำรวจว่าใจของเราเนี่ยมีระดับตะกอนใจ
อืม
มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
บางคนแค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตะกอนใจนะฮะ ตะกอนใจเด็กปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นปี๊ดลงนะฮะเป็นคนขี้วีน
อือฮึ
อืม
เจออะไรปุ๊บเนี่ยแบบทันที แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยร้ายแรงนะฮะประเภทที่สองเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้สังคมไทยเราจะอยู่ในกลุ่มนี้ค่อนข้างมาก
ค่ะ
อืม
จะมีก้อนกรวด
อืม
แห่งความคับแค้นใจ
ค่ะ
อืม
คือจากระดับตะกอนเนี่ยความขุ่นข้องหมองใจไม่พอใจปฏิฆะทั้งหลายเนี่ย
อืม
เราสะสมไว้มากๆแล้วเราไม่ไม่ไม่เคลียร์ออกไปเนี่ย
อืม อืม
มันก็กลายเป็นหนอง
รวมตัวเป็นก้อนใหญ่ขึ้นนะเป็นก้อนกรวดนะ
เป็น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 ก้อนกรวดนะฮะมันก็ทิ่มแทงหัวใจเราเคยสังเกตไหมครับบางครั้งเนี่ยเรื่องนิดเดียวนะฮะจริงๆแล้วไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องขึ้นมาปรากฏโอ้โหเราโกรธแบบรุนแรงมากเลยเพราะว่าจากบาดแผลที่เราสร้างไว้กับตัวเองแล้วระดับระดับที่สามนั่นคือสนิมใจสนิมใจนี่คือประเภทว่าเอ่อโกรธเนี่ยตัวพ่อตัวแม่ละ
อืม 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 เกาะเลยใช่ไหมนี่
คือเอาอดีตเนี่ยไม่เคยลืม
เออ
จนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะฮะ
อืม
ทีนี้เอาหลักง่ายๆก็คือว่าเราต้องระวังตัวว่าทุกครั้งที่เราเกิดความไม่พอใจ
อืม
เกิดความโกรธเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เรากำลังแปลงร่าง
อืม
นะฮะแปลงร่างจากพระเอกนางเอก
อืม
กลายเป็นผู้ร้ายเป็นนางมารร้ายนะฮะ
อืม
เฮ้ยเป็นบ่อย
อืม
เป็นไงนะ
โอ้หลังๆก็เป็นบ่อย
แปลง
เออต้องพยายาม
จะแปลงร่างนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
จากผู้ดีก็กลายเป็นไพร่
ค่ะ
อ่า
จากสุภาพชนกลายเป็นทรชน จากมนุษย์กลายเป็นอสุรกายนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเราคงไม่ควรไม่ไม่อยากเห็นหน้าตา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องระวังเราต้องรู้ระวังตัวเอง
เรา ดูไม่ดีนะฮะ ใช่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
เราต้องไม่ลืมว่าเราเนี่ยอยู่ชมรมเดียวกันนะฮะ
อือฮึ
คือนอกจากชมรมชมกันเองแล้วเนี่ยยังอยู่ในชมรมคนหน้าตาดี
อันไหน
คนหน้าตาดีนะก็เกิดจากว่าคิดดีพูดดีทำดี
เป็นยังไง อ่าฮะ
ใจจิต
อืม
น่ะเอ
ใจดีแ
ค่ะ
อ
ต่ถ้าเกิดจิตใจเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีจิตใจไม่ดีเนี่ยโกรธนะฮะ
อืม อืม
อยู่นอกชมรมโดนไล่ออกไปแล้วอยู่ชมรม
ถูกโหวตให้ออก
เออ
ถูกถูกโหวตถูกโหวตถูก
เออ
โหวต
โหวต
เออ
ให้ออก
ให้ออกเ
นะชมรมคน
เออ
ออ
หน้าตาดีแล้วก็มีออร่าเพราะว่า
ค่ะ
คนที่มีจิตใจเมตตานะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขใครทำอะไรให้เรากระทบกระเทือนใจเราเอาชนะใจตัวเองอภัยซะอภัยซะมันก็ไม่สะสม
อืม ใช่ ถูกค่ะ
ทั้งตะกอนใจทั้งก้อนกรวดแห่งความคับแค้นใจนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเหตุบังเอิญ
ค่ะ
ไม่มีในโลกนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดเนี่ยมันก็มีเหตุและมันก็มีปัจจัยเราอาจจะจำไม่ได้เราอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเราเราถึงต้องมาเจอแบบนี้ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าถ้าเราอยากมีความสุขความสุขเนี่ยไม่มีเหตุผลความสุขมันอยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะดีท็อกใจของเราเพื่อที่จะรักษาหัวใจของเราให้เป็นกลางและมีพลังครับ
ค่ะ เชื่อว่าทั้งสองเทคนิคคุณผู้ชมขามันไม่ยากเกินความสามารถของคนเรา มีอีกหลายอย่างที่ยากกว่าที่เราคุยกันจากแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเรายังสามารถทำได้เลยแต่ทั้งสองเทคนิคดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากว่าเราเริ่มจากตัวเราได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปสรรควิกฤตหรือความทุกข์หนักแค่ไหนก็ผ่านไปได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านคุณดนัยจันเจ้าฉายและโค้ชศิริรักษ์ตันสิริค่ะขอบคุณค่ะ มีอีกหนึ่งโครงการดีๆคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือโครงการหัวใจสีขาว
ครับครับโครงการนี้ก็เป็นการที่เราจะปลุกระดมพลังความดีที่ยังมีอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการทำสายรัดข้อมือขึ้นมานะครับแต่มีเทคนิควิธีการใส่ไม่ใช่ใส่เฉยๆนะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณดนัยเอามาแล้วบอกว่าคุณหนุ่มแหม่มต้องตั้งปณิธานนะ
น่ะ
อ่าไม่ทราบจะเปิดเผยไหมฮะ
ครับ
<laughs> จะประกาศ
<laughs> หนุ่มแหม่มหนุ่มแหม่มประกาศค่ะตั้งปณิธานได้ว่าหนุ่มแหม่มจะเป็นคนหนึ่งที่กลับมาเป็นคนคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี
ฮะ อยู่ในชมรมคนหน้าตาดีด้วย
เยี่ยมเลย
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการแล้วก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายรัดข้อมือหรือว่าเสื้อ
เสื้อยืดครับ
นะคะมีเสื้อยืดด้วยที่ร้าน D-Book ร้านในอิน ร้าน ซี เอ็ด ร้าน บี ทู เอส แล้วก็ McDonald's ค่ะ ในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน ต้องบอกว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนที่ไม่ว่าเขาจะพูดถึงอนาคตด้วยคำพูดไหนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะกลายเป็นจริง ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังถูกจับตามอง ต้องบอกว่าเมืองไทยของเราไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามจะทุกข์จะสุข สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยนั่นก็คือเรื่องของดวงค่ะ ดวงเมืองดวงตัวเองจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าสักครู่ค่ะ